สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะ ตอนอวสานของกระบี่เย้ยยุทธจักรตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามค่ะ กระบี่เย้ยยุทธจักร เป็นงานเขียนของกิมย้งแปลโดยน.นพรัตน์ค่ะ ไปฟังกันเลยค่ะ เล่งหู้ชงเชิญเจ้าอาวาสปึงเจ๋งแล้วก็ชงฮือเต้าเจี้ยงเข้าไปในอารามบ่อเสกอำไปพักผ่อน แต่ปรากฏว่ายามนั้นใต้โต๊ะบูชาพลันบังเกิดเสียงดังว่า เอียงเอี้ยงเป็นท่าน อีกคนหนึ่งก็บอกว่า พี่ชง ท่านพ่อท่านพ่อถึงแก่กรรมแล้ว ฉะไหนถึงแก่กรรม วันที่อยู่บนยอดเขาสการะสุริยัน ท่านลงจากเขาไม่นาน ท่านพ่อก็ร่วงหล่นจากหัตถ์เซียน ท่านอาเฮียงแล้วก็ข้ารับร่างท่านผู้เฒ่าเอาไว้ได้เพียงชั่วขณะ จากนั้นท่านก็สิ้นใจตาย นั่นมีคนลอบทำร้ายท่านผู้เฒ่าหรือ ไม่ ท่านอาเฮียงบอกว่า ท่านพ่ออายุสูงวัย ทนทุกข์ทรมานอยู่ก้นทะเลสาบไซโอสิบกว่าปี ระหว่างนี้ยังใช้กำลังขับสลายลมปราณภายใน แล้วก็ครั้งนี้ทุ่มเทสติสมาธิหมายจะล้มล้างห้าสำนักกระบี่นับว่าสิ้นอายุไขแล้ว ช่างเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงจริงๆ วันที่อยู่บนยอดเขาสักการะสุริยัน ท่านอาเฮียงหารือกับสิบผู้อาวุโส ลงมติให้ข้าเป็นหัวหน้านิกายสุริยันจันทราสืบแทนท่านพ่อ ที่แท้ ยิ้มกาจู้ประมุขยิ้มไม่ใช่ท่านผู้เฒ่ายิ้ม แต่เป็นคุณหนูยิ้ม นี่ไม่ใช่เสียงของเอียงเอี้ยงและก็เหล่งหูชงจริงๆแต่เป็นเสียงที่หกเซียนหุบเขาท้อช่วยกันเลียนเสียงเอียงเอี้ยงและก็เหล่งหูชงเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวที่พวกมันแอบได้ยินได้ฟังมา หกเซียนหุบเขาท้อมีพลังการฝึกปรือที่ลึกล้ำ ไม่นานก็ฟื้นคืนสติ แล้วก็ได้ยินคำโต้ตอบระหว่างเหล่งหูชงกับคุณหนูยิ้มแล้วก็จำได้หมดเลย ยามนี้ถ่ายทอดออกมาทุกถ้อยกระทงความ เจ้าอาวาสปึงเจ๋งและชงหือเต้าเจี้ยงพอฟังว่ายิ้มอ้วเกี้ยเสียชีวิตเอียงเอี้ยงรับตำแหน่งแทนทุกเรื่องราวก็เข้าใจในบัดดล ทั้งแตกตื่นทั้งยินดี เอียงเอี้ยงมอบของขวัญล้ำค่าแก่ทั้งสองแต่มอบเสื้อผ้าของใช้ให้กับเหล่งหูชง ย่อมเป็นของขวัญที่ทั้งคู่มั่นหมายแลกเปลี่ยนกันแล้ว หกเซียนหุบเขาท้อยังกล่าวต่อไปว่า พี่ชง วันนี้ข้าขึ้นเขาเหงซัวมาหาท่าน หากถูกฝ่ายธรรมะล่วงรู้คงต้องโดนหัวเราะเยาะแน่นอน ท่านมักเอียงอายเช่นนี้ เอาเถอะข้ารับปากท่านว่าจะไม่บอกออกไป ข้าสั่งพวกเขาร้องขานว่าเสียกาจู้เปลืองปราดทั้งบุญบูเลิศปรีชาสามารถอายุยั่งยืนหมื่นปีสยบทุกแคว้นธรณีอะไรนั่นเพื่อมิให้ผู้อื่นพบเห็นพิรุธหาใช่ไร้มารยาทต่อสำนักเขงซัวแล้วก็เซี่ยวลิมบูตึงไม่ นั้นไม่ต้องกังวลไต้ซือและก็เต้าเจี้ยงไม่ได้ทราบเรื่องนี้หรอก อีกประการข้าไม่ต้องการให้ชาวยุทธจักรบอกว่านิกายสุริยันจันทรากับฝ่ายธรรมะกลับกลายจากศัตรูเป็นสหายเป็นความประสงค์ของข้า เพราะถ้าไม่เช่นนั้นผู้อื่นคงต้องบอกว่าเราไม่ต่อยตีกันเพราะเพราะท่าน แต่ข้ากลับไม่กลัว ท่านหนังหน้าหนาย่อมไม่กลัว นิกายสุริยันจันทราปิดข่าวที่ท่านพ่อสิ้นบุญเอาไว้ คนภายนอกเข้าใจว่าหลังจากท่านพ่อมายังเหงซัว สนทนากับท่านชั่วขณะก็คืนดีกัน นี่นับว่ามีส่วนช่วยรักษาชื่อเสียงของท่านพ่อ รอให้เรากลับผาไม้ดำแล้วค่อยประกาศข่าวการตายออกไป ใช่แล้วเราที่เป็นบุตรเขยก็ต้องไปเคารพศพท่านแล้ว ท่านไปได้ก็ย่อมประเสริฐ วันที่อยู่บนยอดเขาสักการะสุริยันความจริงท่านพ่อรับปากเรื่องการแต่งงานของพวกเราแล้วแต่ว่าแต่ต้องรอให้ข้าครบกำหนดไว้ทุกก่อน พอหกเซียนหุบเขาท้อดัดเสียงเล่าเรื่องมาถึงตอนนี้ เหล่งหูชงได้ยินคนทั้งหกพาดพิงถึงเรื่องการแต่งงานกับเอียงเอี้ยงก็ตวาดทันทีว่า หกเซียนหุบเขาท้อ หากพวกท่านพร่ำกล่าววาจาเหลวไหลอีกข้าจะถลกหนังแล้วก็ดึงเส้นเอ็นของพวกท่าน แต่เซียนลำต้นท้อก็ยังคงเลียนเสียงของเอียงเอี้ยงต่ออย่างไม่เกรงใจ แต่ที่เราเป็นห่วงคือร่างกายของท่าน ท่านพ่อไม่ได้ถ่ายทอดวิธีขับสลายลมปราณแก่ท่าน ซึ่งความจริงต่อไปต่อให้ถ่ายทอดก็ไม่มีประโยชน์เพราะท่านพ่อเองก็ เจ้าอาวาสปึงเจ่งชงหือเต้าเจี้ยงพอได้ฟังก็อดสลดใจไม่ได้ ยิ้มอ้วเกี้ยมีวาระสุดท้ายเช่นนี้เป็นที่สะทกสะท้อนของผู้คนนะโดยเฉพาะเหลงหูชงซึ่งมีความผูกพันกับยิ้มอ้วเกี้ยมาไม่น้อย เหลงหูชงก็อดคิดไม่ได้ว่า นับตั้งแต่โบราณกาลมาฮ่องเต้เจ้าแผ่นดินราชผู้ลุโสดาวีรบุรุษผู้ห้าวหาญคนโฉดชั่วสามานล้วนไม่อาจจะรอดพ้นความตาย เซียนผลท้อแต่เสียงเอียงเอียงแล้วก็บอกว่า พี่ชง คือจะพูดต่อ ชงคือเต้าเจี้ยงเห็นว่า หากปล่อยให้พูดต่อเนี่ยเหล่งหูชงคงเสียหน้ายิ่งขึ้น พี่ท้อทั้งหก เมื่อครู่อภัยที่ล่วงเกิน แต่พวกท่านกล่าวมามากพอแล้ว หากตอแยเจ้าสำนักเหลงฮูจนมีโทสะอาจจะจี้จุดใบ้ตลอดกาลของพวกท่าน หกเซียนหุบเขาท้อก็ถามว่าจุดใบ้ตลอดกาล จุดใบ้ตลอดกาลคืออะไร ชงฮือเต้าเจี้ยงก็เลยบอกว่า เมื่อถูกจี้จุดใบ้ตลอดกาลก็จะกลายเป็นใบ้แล้วก็พูดไม่ได้ไปชั่วชีวิตแต่ยังสามารถดื่มสุราแล้วก็รับประทานอาหารได้ตามปกติ โอ้พูดจาสำคัญที่สุดดื่มสุรารับประทานอาหารยังรองลงไป ชงฮือเต้าเจี้ยงก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นคำพูดของพวกท่านเมื่อครู่อย่าได้แพร่งพรายออกไปแม้แต่คำเดียว เจ้าสำนักเหลงฮูเห็นแก่หน้าอาตมาและไต้สื่อเจ้าอาวาสอย่าได้จี้จุดใบ้ชั่วชีวิตของพวกเขาเลย ตกลงตกลงพวกเราไม่พูดหรอก แต่คำขวัญของเสี่ยกาจู้นิกายสุริยันจันทราเปลี่ยนไปแล้วไม่ทราบว่าพูดได้หรือเปล่า เหล่งหูชงก็รีบตวาดทันทีว่า พูดไม่ได้อันนั้นยิ่งพูดไม่ได้ ชงคือเต้าเจียงได้ฟังก็สงสัยคำขวัญของนิกายสุริยันจันทราเปลี่ยนไปแล้ว คำขวัญที่ว่า อายุยั่งยืนหมื่นปีสยบทุกแคว้นธรณี คุณหนูยิ้มเมื่อเป็นประมุข ย่อมไม่สยบทุกแคว้นธรณีอีกไม่ทราบว่าเปลี่ยนว่าอะไร วันนี้ของสามปีให้หลังณหมู่บ้านเหมยริมทะเลสาบไซโอนอกเมืองฮั่งจิว มีการจุดประทีปโคมไฟประดับประดางามเฉิดฉาย ที่แท้เป็นงานวิวาระหว่างเหลงหูชงกับยิ้มเอียงเอียง ยามนั้นเหลงหูชงมอบตำแหน่งเจ้าสำนักเหงซัวต่องี้เชง งี้เชงความจริงคิดจะยกตำแหน่งให้กับงี้นิมโดยบอกว่างี้นิมเป็นคนล้างแค้นให้กับอาจารย์สมควรที่จะรับตำแหน่งเจ้าสำนัก แต่งี้นิมไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ยินยอม ถึงกับร้อนรุ่มจนร่ำไห้ออกมา ในที่สุดคล้อยตามข้อเสนอของเหลงฮู้ชง ให้งี้เชงดูแลสำนักเหงซัวสืบแทน เอียงเอียงก็ลาออกจากตำแหน่งหัวหน้านิกายสุริยันจันทรา มอบตำแหน่งให้กับเฮียงมุ่งเทียน เฮียงมุ่งเทียนถึงแม้จะเป็นบุคคลที่เหี้ยมหาญ แต่ไม่เคยมีความคิดที่จะกลืนค่ายสำนักฝ่ายธรรมะ ดังนั้นเมื่อเฮียงมุ่งเทียนขึ้นเป็นหัวหน้านิกายสุริยันจันทรา หลายปีมานี้ยุทธจักรจึงกลับคืนสู่ความสงบไร้เรื่องราววุ่นวาย วันนี้ผู้ห้าวหาญที่มาอวยพรแน่นขนาดไปทั่วหมู่บ้านเหมย หลังจากประกอบพิธีกราบไหว้ฟ้าดิน เลี้ยงสุราอาหาร เมื่อถึงตอนหยอกล้อเจ้าสาว เหล่าผู้ห้าวหาญก็ให้คู่บ่าวสาวร่ายรำเพลงกระบี่ให้ทั้งหมดชมเป็นขวัญตา แต่เหลงหูชงหัวร่อพลางกล่าวว่า วันนี้ถ้าจับดาบควงกระบี่ ข้าว่าออกจะทำลายบรรยากาศไป ข้ากับเจ้าสาวจะร่วมบรรเลงบทเพลงสักเพลงถือเป็นอย่างไร บรรดาผู้ห้าวหาญก็โห่ร้องสนับสนุน เหลงหูชงจึงหยิบพิณแล้วก็ขลุ่ยหยกออกมา ส่งขลุ่ยหยกให้กับเอียงเอียง เอียงเอียงยังไม่ได้เลิกผ้าคลุมหน้าขึ้นยื่นมือเรียวงามรับขลุ่ยมาบรรเลงร่วมกับเหลงหูชง เพลงที่คนทั้งสองบรรเลงก็คือบทเพลงยิ้มเย้ยยุทธจักร สามปีมานี้ เหลงหูชงได้รับการชี้แนะจากเอียงเอียงจนกระทั่งแตกฉานในวิชาพิณสามารถบรรเลงเพลงนี้ได้อย่างลึกซึ้งถึงแก่น ในขณะที่บรรเลงก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงครั้งก่อนที่ภูเขาร้างนอกเมืองห่วงซัว ที่เล้าเจี๋ยฮวงแห่งสำนักห่วงซัวและก็เค้กเอี้ยแห่งนิกายสุริยันจันทราบรรเลงเพลงนี้ร่วมกันก่อนที่จะตกตายร่วมกันอย่างน่าอนาถในข้อหาที่ว่าทั้งคู่ ติดต่อคบหากันแต่สังกัดคนละค่ายสำนัก แล้วเจี๋ยฮวงอยู่ฝ่ายธรรมะ เค้กเอี้ยอยู่ฝ่ายอธรรม ไม่สามารถที่จะคบหากันได้ ทั้งคู่จึงเลือกที่จะตายด้วยกัน วันนี้เหล่งหูชงแต่งงานกับเอียงเอียง ข้อแตกต่างระหว่างสำนักไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางอีก เปรียบเทียบกับผู้แต่งบทเพลงนี้ นับว่าโชคดีกว่ามากนัก พร้อมกันนั้นถึงเล่าเจียวฮวงและเค้กเอี้ยร่วมกันแต่งบทเพลงนี้ เพราะมีเจตนาที่จะสมานข้อแตกแยกระหว่างสำนัก แล้วก็คลายความแค้นที่สั่งสมมาแต่ปางก่อน ยามนี้เหลงหูชงกับเอียงเอียงสองสามีภรรยาบรรเลงร่วมกัน ถือว่าเสริมสารปณิธานผู้อาวุโสทั้งสอง เสียงพิณและก็เสียงขลุ่ยสอดคล้องกลมกลืนกว่าเดิม เหล่าผู้ห้าวหาญส่วนใหญ่ ไม่เข้าใจในดนตรีการ แต่ก็ยังรับฟังจนเคลิบเคลิ้มดื่มด่ำ เมื่อจบเพลง ทุกคนล้วนโห่ร้องชมเชยแสดงความยินดีพลางล่าถอยออกจากห้องหอ สตรีผู้ติดตามเจ้าสาวคำนับแล้วก็ปิดประตูห้องลง แต่ทันใดนั้นนอกกำแพงตึกบังเกิดเสียงซออู้ดังอ้อยอิง เหล่งหูชงตกใจ ตกใจกับเสียงที่ได้ยิน เพราะเสียงซออู้สื่อถึงใครบางคน ใครบางคนที่เหล่งหูชงเข้าใจว่าตายไปแล้ว หรือว่าคนผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ มุกใต้ซิงแซ่ อิงเอี้ยงกล่าวเบาๆว่า อย่าได้ส่งเสียง จากนั้นได้ยินเสียงซออู้บรรเลงเป็นเพลงหงตัวเมีย อันเป็นบทเพลงแห่งความรัก แต่ก็ยังเศร้าส้อยหดหู่ไม่คลาย เล่งหูชงได้ยินก็บังเกิดความปิติยินดี หรือว่าหรือว่าท่านอามกยังไม่ตาย ท่านบรรเลงเพลงนี้แสดงความยินดีต่อเรากับเอียงเอี้ยงที่แต่งงานกัน เสียงซออู้ห่างหายออกไปทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งเสียงซออู้ไม่ได้ยินอีก เล่งหูชงหันกายมาปลดผ้าแดงคลุมหน้าให้กับเอียงเอี้ยง เอียงเอี้ยงยิ้มอย่างอ่อนหวาน ใต้เปลวเทียนที่สาดส่อง หญิงสาวงดงามประดุจหยก แต่แล้วเอียงเอี้ยงก็ตวาดว่า ออกมาเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่เช่นนั้นข้าจะใช้น้ำสาดแล้ว ที่ใต้เตียงปรากฏผู้คนหกคนมุดออกมาก็เป็นหกเซียนหุบเขาทอด คนทั้งหกแอบซ่อนอยู่ใต้เตียง คิดจะลอบฟังคำสนทนาของคู่บ่าวสาวจะได้ไปประโคมโอต่อผู้ห้าวหาญที่ห้องโถง เหล่งผู้ชงในยามเคลิบเคลิ้มงมงายไม่ทันสังเกตสนใจแต่เอียงเอี้ยงจิตใจละเอียดอ่อน ได้ยินเสียงลมหายใจอย่างแผ่วเบาของคนทั้งหก เหล่งหูชงถึงกับหัวร่อ ผีท้อทั้งหก ข้าแทบจะหลงกลพวกท่านแล้ว หกเซียนหุบเขาท้อเดินออกจากห้องหอพร้อมเปล่งเสียงร้องว่า อายุยั่งยืนหมื่นปีเป็นสามีภรรยาตลอดกาลอายุยั่งยืนหมื่นปีเป็นสามีภรรยาตลอดกาล ชงฮือเต้าเจี้ยงกำลังสนทนากับเจ้าอาวาสปึงเจ๋งที่ห้องโถงจำลองพอได้ยินเสียงร้องของหกเซียนหุบเขาท้อก็อดยิ้มไม่ได้ ปมปริศนาที่สั่งสมมาเป็นเวลาสามปีจนบัดนี้ค่อยคลี่คลาย ที่แท้วันนั้น เล่งหู้ชงกับเอียงเอียงสาบานรักในอารามบ่อเสกอำ หกเซียนหุบเขาท้อกลับเข้าใจว่านิกายสุริยันจันทราเปลี่ยนคำขวัญแล้ว จากนั้นสี่เดือนให้หลังเป็นฤดูใบไม้ผลิที่ดอกไม้บานสะพรั่ง เหล่งหูชงกับเอียงเอียงจูงมือกันขึ้นเขาหัวสัว เหล่งหูชงพาเอียงเอียงตั้งใจจะมากราบห่วงเฉงเอียงเพื่อขอบคุณที่ท่านถ่ายทอดเพลงกระบี่และก็แนะนำเคล็ดวิชา แต่ ค้นหาจนทั่วภูเขาหัวสัวก็ไม่พบร่องรอยของห่วงเฉงเอียง เหล่งหูชงรู้สึกเศร้าใจ เอียงเอียงก็บอกว่า ไทซือเจกเป็นยอดคนเหนือโลกี เฉกเช่นมังกรเห็นหัวไม่เห็นหาง ไม่ทราบว่าท่องเที่ยวถึงที่ไหนแล้ว เหล่งหูชงทอดถอนใจ ไทซือเจก มิเพียงมีเพลงกระบี่เลิศล้ำ วิชากำลังภายในของท่านผู้เฒ่าก็ไร้ผู้ต่อต้าน สามปีครึ่ง เราฝึกวิชากำลังภายในที่ท่านผู้เฒ่าถ่ายทอดให้ แทบขับพลังลมปราณที่ดึงดูดมาจนหมดสิ้นแล้ว เอียงเอียงก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขอบคุณเจ้าอาวาสปึงเจ๋งแล้ว พวกเราเมื่อไม่สามารถที่จะพบห่วงไทซือเจก วันพรุ่งนี้ไปยังเซี่ยวลิมยี่กราบขอบคุณเจ้าอาวาสปึงเจง ใช่ ท่านเจ้าอาวาสปึงเจงถ่ายทอดวิชาแทนทำหน้าที่อธิบายชี้แนะเฉกเช่นอาจารย์ครึ่งหนึ่ง สมควรไปขอบคุณจริงๆ กล่าวมาถึงตอนนี้ปรากฏว่าเอียงเอียงเม้มปากแล้วก็หัวเราะ พี่ชง จนบัดนี้ท่านยังไม่เข้าใจอีกเหรอว่าที่ท่านฝึกปรือคือวิชากำลังภายในของคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อของสำนักเซี่ยวลิม เล้งผู้ชงตกใจ อะไรนะ นี่ นี่เป็นคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อ แล้วท่านท่านรู้ได้อย่างไร ก็ครั้งก่อนท่านบอกว่า ฮวงไทซือเจกให้หกเซียนหุบเขาท้อบอกเคล็ดวิชาต่อเจ้าอาวาสปึงเจง ครั้งนั้นข้าก็รู้สึกระแวงสงสัยเพราะว่าเคล็ดวิชากำลังภายในลึกล้ำถึงขนาดนั้น ไหนเลยท่านจะกล้าฝากมากับหกเซียนหุบเขาท้อได้ และเมื่อข้าถามไถ่พวกมันทั้งหก พวกมันยืนยันว่ามีเรื่องเช่นนี้ แต่พอให้พวกมันท่องเคล็ดวิชา คนหนึ่งก็บอกว่าลืมไปตั้งแต่แรก คนหนึ่งบอกว่าไม่อาจจะบอกต่อผู้อื่น พูดไปพูดมาก็เผยพิรุธ และในที่สุดก็ยอมรับว่า เป็นเจ้าอาวาสปึงเจงต้องการจะช่วยชีวิตท่าน แต่ไม่ต้องการให้ท่านรู้ ก็เลยอ้างว่าเป็นห่วงไท่ซือเจกถ่ายทอดเคล็ดวิชาให้ หากท่านถามถึงก็ช่วยปกปิดแทนด้วย เหล่งหูชงได้ฟังก็อ้าปากค้างเลย แต่หวงไท่ซือเจกใช้พวกมันส่งข่าวไปจริงๆ เพียงแต่ให้พวกมันบอกต่อเจ้าอาวาสปึงเจ๋งว่า นิกายสุริยันจันทราคิดจะบุกสำนักเหงซัวขอให้สำนักเซี่ยวลิมบูตึงยกกำลังไปช่วยเหลือ เหล่งหูชงก็ตำหนิเอียงเอียงว่า ท่านเลวยิ่งทราบเรื่องนี้แต่แรกจนบัดนี้ค่อยบอกออกมา ครั้งก่อนที่วัดเซี่ยวลิมยี่ เจ้าอาวาสปึงเจ๋งให้ท่านเปลี่ยนเป็นเข้าสังกัดสำนักเซี่ยวลิม จึงจะถ่ายทอดวิชาในคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อให้ แต่ไม่ว่าจะว่าอย่างไรท่านก็ไม่ยินยอมแล้วก็พาออกจากวัด ท่านเจ้าอาวาสก็เลยเกรงว่าหากพูดถึงเรื่องถ่ายทอดคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้ออีกท่านจะบังเกิดความดึงดันยอมตายแล้วก็ไม่ยอมฝึกปรือเหมือนครั้งที่แล้ว ใช่แล้ว ท่านปิดบังข้าเอาไว้เพราะเกรงว่า หากข้าบังเกิดความดึงดันไม่ยอมฝึกต่อ ตอนนี้ รู้ว่าข้าขับสลายพลังลมปราณหมดสิ้นแล้วจึงค่อยบอกความจริงออกมา เอียงเอี้ยงเม้มปากหัวรอ ก็นิสัยดื้อรั้นของท่านทุกผู้คนก็รู้ดีว่ายากที่จะตอแย เหล่งหูชงทอดถอนใจกุมมือนางเอาไว้ เอียงเอี้ยง ครั้งก่อนท่านยอมสละชีวิตที่เซี่ยวลิมยี่เพื่อต้องการให้เจ้าอาวาสปึงเจง ถ่ายทอดคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อให้กับข้า เจ้าอาวาสปึงเจงถือคำมั่นสัญญา ในที่สุดก็ถ่ายทอดยอดวิชานี้แก่ข้า นี่เป็นของที่ท่านใช้ชีวิตเข้าแลกมา หรือว่าข้ายังจะไม่ฝึกได้ ทีแรกข้าก็ฉุกคิดถึงข้อนี้แต่ข้าก็ยังนึกเกรง เล่งหู้ชงก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้พวกเราจะลงจากเขาไปยังเซี่ยวลิมยี่ เพื่อฝึกคัมภีร์เปลี่ยนกล้ามเนื้อ เราได้แต่ปรงผมบวชเป็นหลวงจีนที่เซี่ยวลิมยี่แล้ว เอียงเอี้ยงรู้ดีว่าเหล่งหูชงเนี่ยพูดล้อเล่น หลวงจีนเถื่อนเช่นท่านวัดใหญ่ไม่รับวัดเล็กไม่ต้องการ เซี่ยวลิมยี่มีกฎวินัยเข้มงวด ไม่ถึงครึ่งค่อนวันก็ขับหลวงจีนสุราแล้วก็เนื้อเช่นท่านออกมาแน่นอน ทั้งสองจูงมือแล้วก็เดินคุยกันไปตลอดทาง เล่งหูชงเห็นเอียงเอียงเหลียวซ้ายแลขวาก็สงสัย ท่านค้นหาอะไร ข้าไม่บอก เมื่อเสาะหาพบ ท่านย่อมทราบเอง ครั้งนี้มายังฮั่วซัวไม่ได้กราบพบพวงไท่ซือเจกถือว่าเป็นที่น่าเสียดายนัก แต่หากไม่พบคนผู้นั้นนับว่าน่าเสียดายยิ่ง พวกเรายังจะพบคนผู้หนึ่งเป็นใคร เอียงเอี้ยงแย้มยิ้มไม่ตอบคำ ท่านขังลิ้มเพ้งจืออยู่ในคุกมืดก้นทะเลสาบไซโอ นับว่าเหมาะสมยิ่ง ท่านรับปากน้องเล็กของท่านว่าจะดูแลลิ้มเพ้งจือไปชั่วชีวิต มันอยู่ในคุกมืดมีข้าวรับประทานมีเสื้อผ้าสวมใส่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ทำร้ายมัน นับว่าดูแลมันไปชั่วชีวิตจริงๆแต่เรากลับนึกหาวิธีดูแลสหายอีกคนหนึ่งของท่าน เหล่งหูชงสงสัยกว่าเดิมนึกไม่ออกว่าสหายอีกคนหนึ่งของตนเนี่ยเป็นใคร ทราบว่าภรรยาคือเอียงเอียงมักจะมีการกระทำที่เหนือความคาดหมายของผู้คนอยู่เสมอ ถามไปเอียงเอียงก็ไม่ยอมบอก ถามมากความก็ไร้ประโยชน์เพราะฉะนั้นรอดูดีกว่า ค่ำคืนนั้น ทั้งสองอยู่ในบ้านเก่าของเหล่งหูชง ดื่มสุราหันหาจันเพ็ญ เหล่งหูชงนึกถึงเรื่องราวความหลังอดสะทกสะท้อนไม่ได้ ดื่มสุราสิบกว่าจอกต้องบังเกิดความมึนเมา เอียงเอียงพลันมีสีหน้ายินดี วางจอกสุราแล้วก็กล่าวเบาๆคาดว่าพวกมันมากันแล้ว พวกเราไปชมดูกัน เล่งหูชงได้ยินภูเขาด้านตรงข้ามมีเสียงร้องของวานอนดังขึ้นก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้ใดมาแล้ว ดังนั้นติดตามนางออกจากห้องขึ้นสู่เนินเขาด้านตรงข้าม ภายใต้แสงจันทร์สาดส่องเห็นวานอนเจ็ดแปดตัวรวมฝูงกัน แต่บนเขาหัวสัวนั้นมีวานอนมากมายเหล่งหูชงไม่ได้สนใจอะไร แต่เห็นในฝูงวานอนกลับมีคนผู้หนึ่ง ที่แท้เป็นเล้าเต็กนับ เหล่งหูชงทั้งยินดีแล้วก็ทั้งเดือดดาลคิดที่จะกลับเข้าห้องไปหยิบฉวยกระบี่ แต่เอียงเอี้ยงฉุดรั้งเอาไว้ ชักชวนเหล่งหูชงให้เดินเข้าไปใกล้ เห็นเล้าเต็กนับถูกกระนาบอยู่หว่างกลางวานอนใหญ่สองตัว ถูกวานอนสองตัวฉุดลากไปมา เสียทีที่มีฝีมือติดตัวแต่กลับไม่อาจขัดขืนดิ้นรนได้ เหล่งหูชงเห็นเช่นนั้นก็สงสัยถามว่าเป็นเพราะอะไร ท่านดูไปก่อนแล้วค่อยบอกต่อท่าน เอียงเอียงตอบยิ้มยิ้ม วานอนนิสัยอยู่ไม่สุขกระโดดขึ้นขึ้นลงลง เล้าเต็กนับถูกวานอนใหญ่สองตัวฉุดลากไปมา บางครั้งส่งเสียงร้องคำรามออกมา วานอนใหญ่ก็กางเล็บตะกุยใส่หน้ามัน เหล่งหูชงค่อยเห็นชัดตาว่ามือขวาของเล้าเต็กนับถูกล่ามติดกับข้อมือซ้ายของวานอนใหญ่ทางขวา ข้อมือซ้ายถูกล่ามติดกับข้อมือขวาของวานอนใหญ่ทางซ้าย แสดงว่ามันถูกโซ่ตรวนพันธนาการเอาไว้กับวานอนสองตัวนั่นเอง นี่ท่านทำลายพลังฝีมือของเล่าเต็กนับหรือ นั่นกลับไม่ใช่ เป็นมันประสบผลกรรมตามสนองเอง ฝูงวานอนได้ยินเสียงคนก็ส่งเสียงร้องเจี๊ยกเจี๊ยกแล้วก็ฉุดลากเล้าเต็กนับข้ามเนินเขาไป เล่งหู้ชงจริงๆแล้วคิดจะฆ่าเล้าเต็กนับล้างแค้นให้กับวานอนหกเล็กตัวอู แต่เมื่อเห็นเล้าเต็กนับยังทนทุกข์ทรมานยิ่งกว่าถูกฆ่าในกระบี่เดียวก็บังเกิดความสาสมแก่ใจยิ่ง คนผู้นี้กรอกกลิ้งเจ้าเล่ห์ชั่วร้ายยิ่งกว่าลิ้มเพ้งจือ สมควรให้มันได้รับความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน ดังนั้นจึงกล่าวว่า อ๋อที่แท้หลายวันมานี้ ท่านตามหามันเพื่อที่จะให้เราชมดูนี่เอง เอียงเอี้ยงบอกว่า ครั้งก่อนท่านพ่อขึ้นเขาหัวซัว คนผู้นี้ก็มาสอพรอบอกว่าได้คัมภีร์กระบี่พิชิตมาร คิดที่จะมอบต่อท่านพ่อ แล้วก็ขอแลกกับตำแหน่งผู้อาวุโสในนิกายสุริยันจันทรา ท่านพ่อไม่มีเวลาสนทนามากนักก็เลยสั่งคนให้ควบคุมมันไว้ แต่ภายหลังท่านพ่อถึงแก่กรรมทั้งหมดวุ่นวายเป็นการใหญ่ ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ได้สนใจมัน คุมตัวมันไปยังผาไม้ดำ ผ่านไปสิบกว่าวัน เราค่อยนึกถึงเรื่องนี้ เบิกตัวมันมาสอบปากคำ ที่แท้มันฝึกเพลงกระบี่พิชิตมารผิดวิธีก็เลยสูญเสียพลังฝีมือไปหมด แล้วก็คนผู้นี้เป็นฆาตกรทำร้ายศิษย์น้องที่หกของท่าน แล้วก็ศิษย์น้องที่หกของท่านชมชอบการเลี้ยงวานอน ข้าก็เลยสั่งคนให้หาวานอนใหญ่สองตัวพันธนาการพวกมันเข้าด้วยกันแล้วก็ทิ้งอยู่บนหัวซัว พลางยื่นมือออกกุมมือเหลงหูชงเอาไว้ทอดถอนใจ แต่คิดไม่ถึงว่าข้ายิ้มเอียงเอียง ก็ถูกวานอนใหญ่อีกตัวหนึ่งผูกมัดไว้แล้วก็ไม่อาจแยกจากกัน กล่าวจบ นางก็แย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานอิ่มเอิบด้วยความสุข และนี่ก็คือตอนอวสานนะคะของกระบี่เย้ยยุทธจักรที่เราได้อยู่ด้วยกันมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสามตอนค่ะ ก็จบลงอย่างสมบูรณ์นะคะ หวังว่าคุณคงมีความสุขแล้วก็อิ่มเอม สวัสดีค่ะ